สวัสดีครับกอพฟิชยาครับรับบทเป็นก้าวนะครับในเรื่องไรโอโคตรแย่ยากครับในเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นการแบบถูกกันแกล้งโดยผู้จัดการของตัวก้าวครับมีข่าวที่ไม่ดีอย่างเงี้ยซึ่งทําให้เขาต้องหนีไปพักใจที่บ้านเกิดของเขาอะไรเงี้ยครับไปลําลึกถึงการใช้ชีวิตแบบตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆมันก็เลยมีเรื่องไปเกิดเหตุที่นั่นเกี่ยวกับไอ้ตัวสัปปลาดแย้ที่มันโผล่ออกมาครับชาวบ้านเขาบอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยมันอาถรรพ์สัปหลาด เวลาคนมันเล่นแบบเห็นสัประหลาดถ้ามันตัวใหญ่ขนาดนี้เราจะต้องแบบจินตนาการกับสิ่งที่มันไม่มีอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันต้องนึกว่าเลเวลของความกลัวมันต้องมากน้อยแค่ไหนเวลาเขาทำซีจมาแมทช์กันแล้วถ้าแบบเล่นน้อยไปคนดูอาจะรู้สึกว่ามไม่มันไม่เห็นกลัวเลยว่ะอะไรเงี้ยครับันอะไรไรรเี่ยหล<ห><ห> ไม่โหดนะอยากให้โหดบ้างนะจริงๆด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้วแล้วเนเชอร์พีเต้ยเป็นคนใจดีมากอ่ะพี่เต้ยเขาจะมีความขี้เกรงใจหรืออะไรเงี้ยเออใช่ใช่แล้วเออเขาสร้างหัวของตัวแย้มาสีฟ้าเป็นหัวใหญ่ๆแล้วก็มีคนบังคับแล้วเราต้องขึ้นไปเล่นกับมันอะไรเงี้ยเราสึกว่ามันแบบเออดีใจที่ได้มาอยู่ในโปรดักชั่นแบบนี้เลยครับไปไปสมัดไปสมัดไป รู้สึกคอยากจะฝากภาพยนตร์นะครับของคนไทยซึ่งจากจากหลายๆฉากที่กอบดูมาถือว่าถึงในระดับที่กอรู้สึกภูมิใจว่าแบบเฮ้ยประเทศไทยทำซีจได้น,นระดับนี้แล้วน้วยอะไรเงี้ยเด็ดมากครับอยากให้อยากให้รอดูครับผม